มาเลี้ยงไก่กับพี่เล็กนะคะ ทุกท่านจ้า มาเลี้ยงไก่ มาเลี้ยงไก่ มาเลี้ยงไก่กับพี่เล็ก ช่วยพี่เล็กเลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเหลืออยู่เท่าเดิมนะคะ ที่จริงนะมันออกลูกทีละสิบละสิบละสิบเนาะ เจ้างูน้อย เจ้างูเหลือม เอาไปกินซะนี่ งูเอาไก่พี่เล็กไปกินหมดแล้ว ตกกระจายหมดคุณยายชวี มาเลี้ยงไก่นะคะ มาช่วยพี่เล็กเลี้ยงไก่นะคะ ทุกท่านจ๋า ไก่พี่เล็กเหลืออยู่แปดตัวเท่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นไก่น้อยๆงูเหลือมกินหมดแล้วนะคะ เราไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เอาตะข่ายมากั้นไว้แล้วนะ เอาตะข่ายมากั้นไว้แล้ว ตอนนี้ไข่อีกสิบกว่าใบนะ อยู่ในเล้า ไข่อยู่ในเล้าอีกสิบกว่าใบ
เขากะมันเลยอ่ะ
ไปละไปละหนีไปหมดละ หนีกันไปหมดละ
โดนโดน
เหลือแปดตัวเหมือนเดิม
ใช่กรอบ เออ เออกรอบเลย ขนาดอยู่ในร่มไม่ต้องกรอบอยู่ในร่ม
กินข้าวโพดชอบกินข้าวโพดเนาะ ชอบกินข้าวโพดสดๆ ชอบกินข้าวโพดสดๆ มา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  เจ้าฟูฟู ไปแล้วไปแล้วไปกันหมดแล้ว กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วไปกันหมดแล้ว
ลพบุรีหลายใบ
กินอิ่มแล้วหนีหมดละ
กินไม่หมด
มันอิ่มแล้วลุงเวให้มันแต่เช้าแล้วนี่
ให้อยู่แล้วไง
อืม ให้มันแล้ว อืม วนอยู่แถวนี้แหละ
ให้มันได้ปากเลยมันกินไม่หมดหรอก
เดี๋ยวเอามาใหม่
มันคุยกินอิ่ม
ไอ้นั้นมันปอกเปลือกไว้มันไม่ดีไง ต้องไปปอกเปลือก
ปอกเปลือกแล้วมันจะแห้งนะข้าวโพดเนาะ
ใช่
ปอกเปลือกแล้วมันจะแห้ง มันก็หากินอยู่แถวนี้แหละ
มันไม่แห้งมันก็จะเหนียว
อ๋อ
มันเป็นยางอ่ะไอ้อยู่อย่างนี้ไม่เป็นไร
ก็มันอบ
ใช่
พักพัก มาพักกันใช่ไหมเนี่ย ตัวนั้นเล็กกว่าเพื่อนหรือตัวเดียวเนาะ
นี่เป๊ะเยอะ เพราะว่าไปลื้อของเจออันนึงมาใหม่เลย มันอันนี้มัน งอ
มาดามเอาสิ
กระดามเนี่ยผมก็ดาม
มันบางกว่านี้
ดามเอา
แต่ผ้าใบใหม่ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย
เออ
<laughs> มาทำอะไรกันอยู่ตรงเนี้ย
อีนั้นตัวเมียมีตัวเมียอยู่ตัวเดียว
เหรอ
นั่นแหละ ตูดไม่ว่างอะตูดไม่แห้งเลยตูดแผลตลอด
น่าสงสารเนาะ <laughs>
มันมีตัวอะไรเขาเอาไฟฟักแล้ว
เนี่ยตัวเมียอยู่เล็ก อยู่ตาม อู้ถ้ามันอยู่ครบหมดป่านนี้ก็
โอ้โหยี่สิบตัว
ขายขายได้แล้วเนาะ
นั่นแหละ
ชุดใหม่นี่ขายเลยนะ ใครสนใจ
ต้องขายไว้เป็นคู่
ขายเป็นคู่ผู้เมียเนาะ
นั่นแหละ
คนละพันสอง
อันนี้มันออกมาจากตัวผู้ตัวผู้อ่ะเนี่ย
คู่ละพันสอง ต้องไปขอตัวเมียบิ๊กมาพีทมาสัก ตัวหนึ่งตัวผู้เยอะ
ไอ้พิษมีอ่ะ
พีทมีอยู่มั้งเหลืออยู่มั้ง
แล้วเอาตัวเมียที่ไอ้พีทมา
ไปเอาตัวเมียมาไว้ผสม
ไปไปแรกกันด้วย
เอาตัวเมียมาอีก
ไอ้ตัวนี้มันก็สวยนะสามสีนะ
ชอบอยู่ตามใต้โต๊ะใต้ตังอยู่แถวนี้แหละ นี่ข้าวโพด ชอบกินข้าวโพดสดๆ
ไอ้ตัวนู้นสามสี
ซื้อข้าวโพดมาไว้อย่างนี้เลย
สามสีสีขาว ไอ้นี่ไอ้นี่สามสี่สี
ต้องไปขอฮอลอะไรนะ
เดี๋ยวบอก
มา
เอาตัวเมียมาให้หนึ่งตัว ของเรามีแต่ตัวผู้เนาะ แล้วแต่ตัวผู้เยอะแยะไปหมดเ
นี่ตัวนี้สวย
เมียไอ้ไก่ตัวเมียมีว่านุ่น
ลย เอามีตัวเดียว ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้า
เอามามาแลกตัวผู้ไปแล้ว ตัวเมียมีตัวเดียวผู้มีสอง
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ
ตูดไม่ว่างเลยตูดไม่ไม่แห้งครับ
<laughs> มีแต่ตัวผู้ดูดิ
เดี๋ยวไข่ประมาณสี่ฟองมันก็จะฟักแล้ว
ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาดูคลิปให้พี่เล็กนะคะ ถ่ายแต่ไก่นี่นะเนาะ มาดูไก่
ตายตัวนั้นมามันตาย
เรียกตัวเมีย
งูกินไปเยอะเลยไงก็เหลือเท่าเดิมเจ็ดแปดตัว
เรียกตัวเมียมาใช่เรียกกินอาหาร
ขอบคุณมากนะคะทุกท่านจ้าขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
เรียก เรียก